อัปเดต ยู สิบเก้า ในการเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอล ยู สิบเก้า ที่ประเทศอินโดนีเซีย ความพร้อมเจ้าภาพคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ที่จังหวัดสงขลาได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ สงขลามีอะไรดีและมีอะไรบ้างที่ขึ้นชื่อจังหวัดสงขลา ที่ได้รับเป็นเจ้าภาพในรอบ สิบห้า ปี ลิขสิทธิ์บอลไทยหลังจากทรูวิชั่นได้ลิขสิทธิ์แฟนบอลอยากเห็นอะไรบ้าง อัปเดตข่าวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยรายละเอียดข่าวเป็นเช่นไรติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย นิรันดร์บอลไทยเรื่องราวของฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทยแลนด์ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มอัปเดตข่าวแรกกันเลยครับกับผลงานที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ครับเสมอกับทีมชาติมาเลเซีย ในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มและจบด้วยการเป็นรองแชมป์ ด้วยการมีแค่เพียงเจ็ดคะแนนครับพร้อมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมชาติออสเตรเลียครับ หลังจากการแข่งขันครับเอเมอร์สันเปเรล่าครับ ได้กล่าวให้สัมภาษณ์ต่อสื่อว่าผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดี และวัดกันที่เทคนิคครับ เราเสียการควบคุมเกมไปช่วงหนึ่งตอนต้นครึ่งแรกแต่ผมก็พอใจกับผลงานที่ออกมาและเราก็สร้างโอกาสได้มากมาย ในการทำประตูที่เรายิงไปชนเสาและชนคานอย่างละครั้งและตอนนี้เราต้องไปโฟกัสในเกมต่อไปแล้ว เราก็ต้องพยายามฟื้นฟูร่างกายให้ได้เร็วที่สุดในวันพรุ่งนี้ออสเตรเลียเป็นทีมที่ดีและแข็งแกร่งมากเราต้องวิเคราะห์การเล่นของนักเตะและเลือกนักเตะที่ดีที่สุด เพื่อที่จะลงสนามในเกมที่พบกับออสเตรเลียตลอดสามเกมในรอบแบ่งกลุ่มเรามีโอกาสทำประตูเยอะมากผมคิดว่าเกมกับสิงคโปร์บรูไนและมาเลเซีย ผมคิดว่าเราอาจจะต้องซ้อมการจบสกอร์ให้มากและทำได้ดีกว่านี้ ผมคิดว่านักเตะของเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆในระหว่างทัวร์นาเมนต์ตอนนี้เราต้อง ไปเจอกับทีมชาติออสเตรเลียและเราต้องทำให้เต็มที่ที่สุด เกมกับออสเตรเลียแน่นอนว่าจะเป็นเกมที่ยากและเขามีเวลาพักมากกว่าเรา แต่เราก็มีเวลาพักแค่วันเดียว เราต้องวิเคราะห์นักเตะของเรา ทั้งเรื่องความฟิตและเรื่องนักเตะที่ดีที่สุดที่จะเอาไว้ลงสนามสู้กับออสเตรเลียครับ ส่วนด้านธนาวุฒิพลชัยครับกองหน้าทีมชาติไทยยู ยี่สิบครับกล่าวว่า เกมนี้เราเล่นกันได้ดีแต่ก็มาเสียจุดโทษตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไปทีมงานสตาฟได้สเกลการเล่นของออสเตรเลียไว้แล้วสำหรับตัวผมอนาคตก็มีความฝันคืออยากไปเล่นในฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่นถ้าให้เลือกสโมสรได้จริงๆก็คงจะเป็นสโมสรโชนันเบบาเล่ครับ เพราะเป็นพันธมิตรกับสโมสรหนองบัวพิชยะต้นสังกัดของผม ส่วนการเจอกับออสเตรเลียแม้พวกเขาจะมีร่างกายที่ใหญ่กว่า แต่ก็ไม่กลัวครับ ก็จะพยายามเล่นตามวิธีการที่โค้ชได้วางแผนไว้ครับ โปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ จะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีรอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติออสเตรเลียครับ ที่สนาม จี พี ที Stadium ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play ครับ ก็ต้องติดตามดูครับ อย่างที่ได้วิจารณ์ไปช่วงเช้าแล้วครับ กับผลงานในการเล่นครับ หากเอเมอร์สันเปเรล่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาคุณภาพของนักเตะได้ดีกว่านี้ ก็ต้องดูครับว่าจะไปได้ยาวสักแค่ไหนครับ ก็ต้องติดตามดูครับว่าทีม ยู ยี่สิบ เราจะสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ยู สิบเก้า ที่อินโดนีเซียได้หรือไม่ครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ อัปเดตข่าวต่อมาครับ ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ครับ จะล่องใต้ไปเตะที่สนามตีละสุรานนท์จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ครับ นี่คือการลงใต้อีกครั้งของคิงคัพหลังเคยไปจัดที่สนามกีฬาสุรกุลจังหวัดภูเก็ตมาแล้ว สงขลาไม่ได้จัดเกมการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่มามากกว่า ยี่สิบหก ปีเต็ม ตั้งแต่เอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ คิงคัพครั้งนี้จึงเป็นการปลุก สนามกีฬาตีละสุรานนท์ให้คึกคักอีกครั้ง พร้อมกับเป็นการอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมความพร้อมฟุตบอลซีเกมในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย ไม่ใช่แฟนบอลพี่น้องชาวใต้ที่จะรอชมเกมของทีมชาติไทยเท่านั้น แต่เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนน่าจะวางแผนเตรียมจัดทริปสมิลากันแล้ว ล่องใต้ไปสงขลามีอะไรไม่ควรพลาดบ้าง กินที่ไหนเมนูอะไรเด็ดที่เที่ยวต้องไปชี้เป้ากันหน่อยครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชี้เป้าให้กับ เหล่าบรรดาเพื่อนๆได้ดูกันครับว่าจังหวัดสงขลามีอะไรดีและควรเตรียมตัวกันอย่างไรครับ ที่เที่ยวจังหวัดสงขลาก็มีหลายที่ครับที่แอดมิน ไปดูมาก็อย่างเช่น สวนสาธารณะหาดใหญ่ครับ มัสยิดกลางสงขลาครับ ย่านเมืองเก่าสงขลาครับ ตลาดน้ำคลองแห่ครับ พระมหาเจดีย์ไตรภพไตรมงคลครับ วัดหาดใหญ่ในครับ ตลาดอาเซียนหรือไนท์พลาซ่าสงขลาครับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาครับ ตลาดกิมยงครับ นาคพ่นน้ำทะเลสาบสงขลาครับ หาดซิมิลาครับ น้ำตกโตนงาช้างครับ ศาลาพระวิหารแดงเขาตังกวนครับ วัดราชประดิษฐานครับ สะพานติลสูลานนท์ครับ หาด ชลาทัศน์ เขาตังกวน สวนสัตว์สงขลาและ เขาคูหาเป็นต้นครับถือว่าสงขลาก็มีที่เที่ยวที่กินที่ช้อปปิ้งเยอะแยะเหมือนกันครับ ก็ถือว่าเป็นการปลุกกระแส ให้เหล่าบรรดาแฟนบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ทุกคนได้วางแผนในการท่องเที่ยวในเกมการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพในวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ครับ ส่วนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในศึกฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ครับ ทีมชาติไทยของเราอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ ทีมซีเรียครับ อยู่ที่อันดับ เก้าสิบสาม ของโลกครับ ทีมทาจิกิสถานครับอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสาม ของโลกครับ ทีมฟิลิปปินส์ครับอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลกครับก็ต้องติดตามดูครับว่า ทีมชาติไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ ก็อยากให้ถึงวันแข่งเร็วๆครับ อยากเห็นทีมชาติไทยอยากเห็นการคุมทีมของมาทาสดะอิชิอิเร็วๆครับคิดถึงครับไม่ได้เจอกันนานครับสำหรับมาทาสดะอิชิอิครับอัปเดตข่าวต่อมาครับ ข่าวเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยครับหลังจากที่มาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำครับได้เปิดเผยถึงการบรรลุข้อตกลงกับ True Vision ครับในการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ มาดามแป้งได้กล่าวไว้ว่าปีที่แล้วตลอดทั้งปีสมาคมไม่สามารถขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดได้ทำให้ตั้งแต่แป้งเข้ามารับตำแหน่งในช่วงเดือนกุมภาก็ได้พยายามทำเรื่อง นี้อย่างเต็มที่ครับจนเราบรรลุสัญญากับ True Vision ที่จะเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองรวมถึงฟุตบอลถ้วยสองรายการครับ ท่ามกลางข่าวลือที่สะพัดมากมายว่าปีนี้จะไม่มีการถ่ายทอดสดต้องขอขอบคุณ True Vision และผู้มีส่วนร่วมใน ในการเกี่ยวข้องครับ ต้องขอขอบคุณคุณเนวินชิดชอบครับที่ปรึกษาของแป้งที่เป็นผู้พูดคุยกับ True Vision ร่วมกับแป้งจนเจรจาได้ได้ข้อสรุปร่วมกัน ดีใจที่วันนี้ฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาถ่ายทอดสดทางทีวีอีกครั้งครับไทยลีกสองทาง True Vision แจ้งว่าตอนแรกจะถ่ายทอดสดขั้นต่ำสามสิบนัด แต่ก็จะพยายามเจรจาให้ได้มากกว่านั้นเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ที่การันตีแล้วคือ ทีมไทยลีกหนึ่งจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นจากเจ็ดล้านเป็นสิบล้านบาทครับและทีมไทยลีกสองจาก หนึ่งจุดห้า ล้านบาทก็จะเป็นสามล้านบาทโดยไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองจะจ่ายงวดแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สิงหาคมนี้ครับอย่างน้อยก็พิสูจน์ได้แล้วว่าในขณะที่มาดามแป้งเข้ารับตำแหน่งได้แค่เพียงห้าเดือนการทำงานของสภากรรมการชุดนี้เรามีความโปร่งใส เรื่องเงินและไม่เคยติด ค้างทีมใดเลยครับ แล้วลองมาเปิดสถิติข้อมูล ค่าลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกตลอด หก ครั้งล่าสุดครับ หลังล่าสุดที่ทรูได้กลับคว้าลิขสิทธิ์อีกครั้งครับ ในมูลค่าที่ลดลงหลายเท่าตัวครับท่ามกลางมูลค่าไทยลีกที่ต่ำลงครับ ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก ครับ True Vision ได้ซื้อลิขสิทธิ์ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทครับ เฉลี่ยฤดูกาลละ หกร้อย ล้านบาทครับ และในปี สองพันสิบเจ็ด ครับถึง สองพันยี่สิบ ครับ True Vision ได้ ซื้อลิขสิทธิ์อย่างมหาศาลครับด้วยมูลค่าถึง สี่พันสองร้อย ล้านบาทครับ เฉลี่ยฤดูกาล หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทครับ ต่อมาครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับถึง สองพันยี่สิบสอง ครับเป็น เอ เอส Play ครับเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยด้วยมูลค่า แปดร้อย ล้านบาทครับ ต่อมาครับในปี สองพันยี่สิบสอง ครับถึง สองพันยี่สิบสาม เป็น เอ เอส Play เหมือนเดิมครับค่าลิขสิทธิ์ลดลงเหลือแค่เพียง สามร้อย ล้านบาทครับต่อมาครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับ มูลค่าฟุตบอลไทยตกต่ำจนถึง ศูนย์ บาทครับหรือว่าไม่มีมูลค่าในการซื้อขายครับ ต่อมาครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับบริษัท True Vision ได้กลับเข้ามาเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์อีกครั้งครับด้วยราคา หกสิบ ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทครับสำหรับลิขสิทธิ์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นี้ครับส่วนเรื่องแพ็กเกจครับก็ยังต้องรอให้ทาง True Vision ครับออกมาชี้แจง และรายละเอียดต่างๆในการ ออกแพ็กเกจมาให้เหล่าบรรดาแฟนบอลได้ซื้อกันครับสิ่งที่เหล่าบรรดาแฟนบอลเรียกร้องอยากให้ True Vision มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเหล่าบรรดาแฟนบอลไทยครับ เรื่องหลักก็คงจะเป็นเรื่องของราคาแพ็กเกจครับไม่ควรสูงเกินไปครับในระดับใกล้เคียงกับเรทในฤดูกาลที่แล้วก็ เงินทองมันไม่เท่ากันครับก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยครับก็ให้มันอยู่ตรงกลางๆครับไม่มากไม่น้อยเกินไปครับ ส่วนอีกเรื่องครับคือเรื่องการใช้แอปพลิเคชันครับ ก็อยากวิงวอนนะครับให้ True Vision ครับ ช่วยให้มันเข้าในโปรแกรมหรือเมนูในระบบแอปพลิเคชันของ True Vision ให้มันง่ายกว่าเดิมครับ ไม่ใช่วันมันสลับซับซ้อนเกินไปครับ เพื่อให้ความสะดวกต่อเหล่าบรรดาแฟนบอลด้วยครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรมีคอมเมนต์อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์บอลไทยเรื่องแอปพลิเคชันหรือเรื่องราคาก็ลองคอมเมนต์กันมาในใต้คลิปของนิรันดร์บอลไทยกันดูครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับอัปเดตข่าวต่อมาครับเมืองทองยูไนเต็ดครับคว้าตัว เฟลิซิโอบราวน์ครับหัวหอกวัยสามสิบสองปีครับดีกรีคอสตาริกาครับเข้ามาร่วมทีมแล้วครับ โปรไฟล์กองหน้ารายนี้ครับที่ เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับ เกิดที่เมืองเบอร์ลินครับในเยอรมันครับโดยเป็นเด็กปั้นของเนนเบิร์กครับ ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับหลายสโมสรในลีกรัสเซียและลีกโปแลนด์ครับกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง ครับเจ้าตัวได้มาเล่นในลีกเอเชียครั้งแรกครับกับอู่ฮั่นยังเซ่ครับและชิงเซิ่งเต่าครับก่อนจะไปเล่นในลีกอินเดีย กับลีกอีสต์เบงกอลครับ โดยบราวน์ครับมีดีกรีเป็นอดีตเยาวชนทีมชาติเยอรมันรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีครับก่อนจะมาเล่นให้ทีมชาติคอสตาริกาชุดใหญ่ในปี สองพันสิบสี่ ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับนักเตะรายนี้ครับอย่างฟิลิซิโอบราวน์ครับนักเตะชาวคอสตาริกาครับที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเสริมทัพเข้ามาอีกรายครับอัปเดตสโมสรต่อมาครับสโมสรอย่างสิงห์เชียงรายครับคว้าตัวคาร์ลอสอิลลี่ครับกองกลางชาวบราซิลเข้ามาร่วมทัพครับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดครับบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาคว้าตัวคาร์ลอสอิลลี่บาเซล่าดาซิวาครับกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีครับจากสโมสรพีมาเวล่าเอสซีเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการครับคาร์ลอสอิลลี่ครับเกิดเมื่อวันที่ แปด มีนา สองพันหนึ่ง ครับตำแหน่งกองกลางตัวรุกครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรครับเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรพรีมาเมล่า เอส พี ครับในลีกคัมปิโอนาโตครับเปาลิสตาซีเลีย เอ สาม ครับรัฐเซาเปาโลของประเทศบราซิลครับ โดยได้รับโอกาสลงเล่นครั้งแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ครับก่อนเลื่อนชั้นไปเล่น ให้กับ สโมสรคาปิโอนาโตเปาลิสตาเซรี เอ สอง ครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับการย้ายมาเล่นให้กับทัพกวางซ่งคือการมาค้าแข้งในต่างแดนครั้งแรกของเจ้าตัวครับล่าสุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้คาร์ลอส อิลลี่ครับพร้อมแล้วที่จะใส่เสื้อหมายเลข สิบเอ็ด ครับช่วยทัพกวางซ่งในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกครับที่ใกล้จะถึงนี้แล้วครับเรามาดูผลการอุ่นเครื่องของสิงห์เชียงรายครับ ที่อุ่นเครื่องไปก่อนหน้านี้กับสโมสรลำปาง เอฟ ซี ครับผลออกมาครับคือ สิงห์เชียงรายแพ้ลำปาง เอฟ ซี ไป สองประตูต่อศูนย์ครับ ก็ต้องปรับจูนกันต่อไปครับสำหรับปรีซีซั่นก่อนเปิดฤดูกาลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ อัปเดตข่าวต่อมาครับสโมสรยโส เอฟ ซี ครับประกาศแต่งตั้งโค้ชจุนครับอนุรักษ์ศรีเกิดขึ้นเป็นประธานเทคนิคของสโมสร เพื่อลุยศึกไทยลีก สาม ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ สโมสรยโส เอฟ ซี ครับทีมในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกาศแต่งตั้งโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดครับขึ้นเป็นประธานเทคนิคของสโมสรครับโดยจะใช้ความสามารถและประสบการณ์ของโค้ชจุนมาช่วยยกระดับสโมสรในศึก ฟุตบอลไทยลีก สาม ครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับสำหรับโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดครับกุนซือดีกรีเอเลเซนครับถือว่าผ่านการทำงานทั้งทีมชาติและสโมสรอาทิเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี บีจีปทุมยูไนเต็ดอีกทั้งยังเคยคุมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีมาแล้วครับ เป็นหนึ่งในทีมงานผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยชุดใหญ่ยุคอากิระนิชิโนะมาแล้วอีกด้วยครับ ถือว่ายโส ก็อยากยกระดับในการแข่งขันของสโมสรตัวเองครับเลยให้ โค้ชจุนไปช่วยดูแลในเรื่องเทคนิคครับต้องติดตามผลงานของยโสครับ บ้านของพี่หม่ำจกมกกันครับว่าจะดำเนินงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ ปีนี้ที่สองครับนาคามรกตอย่างเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับอัดเต็มสูบจัดเต็มแม็กครับแต่งตั้งไต้กงลือครับโค้ชใหม่สันติชัยเผือกครับเฮดโค้ชคุมทัพนาคามรกตส่วนด้านการเสริมทัพนักเตะครับสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับได้เสริมทัพนักเตะ ดีกรีอดีตทีมชาติไทยหลายตัวเลยครับอย่างคนแรกครับเสริมอดิศักดิ์ไกรสอนครับอดีตกองหน้าทีมชาติไทยมาคนแรกครับคนต่อมาครับจักรพันธ์พรใสครับอดีตทีมชาติไทยเหมือนกันครับ ต่อมาครับอุกฤษวงบีมาครับผู้รักษาประตูตำนานของราชบุรี เอฟ ซี ครับต่อมาครับผู้เล่นต่างชาติครับอย่างบรินเนอร์เฮลิเก้ครับกองหลังชาวบราซิลครับมากประสบการณ์ในการรับใช้สโมสรในไทยหลายสโมสรครับ คนต่อมาครับสตีเฟนลองจิวครับตัวลูกต่างชาติที่ผ่านประสบการณ์มามากมายกับหลายทีมครับต่อมาครับริคาร์โดปิเลสครับกองหน้ามากประสบการณ์ชาวบราซิลครับ คนนี้กำลังดาวรุ่งผสมผสานฟอร์มที่ดีๆก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ดูมีสีสันขึ้นมาเลยครับสำหรับนาคามรกตเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับต้องติดตามผลงานกันต่อไปครับก็หวังว่าฤดูกาลนี้จะไม่มีการค้างค่าเหนื่อยกันเหมือนฤดูกาลที่ผ่านๆมานะครับใช้เงินแต่พอตัวครับอย่าเกินตัวครับเดี๋ยวสโมสรจะติดลบการเงินอีกครั้งครับสำหรับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับแล้วมาปิดท้ายกับข่าวของสโมสรลำพูนวอริเออร์ครับทำการเปิดสนาม ใหม่เพื่อทำการแข่งขันเกมอุ่นเครื่องกับแพร่ยูไนเต็ดครับโดยเกมนี้ครับลำพูนวอริเออร์ใช้สนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมในการอุ่นเครื่องกับสโมสรแพร่ยูไนเต็ดครับผลการแข่งขันครับเป็นลำพูนวอริเออร์ครับเอาชนะแพร่ไปได้ สองประตูต่อหนึ่งครับจากการยิงของวิกเตอร์คาโดโซลูกโทษครับ และอนันต์ยอดสังวานครับ ปั่นโค้งๆนอกกรอบเขตโทษครับเข้าเสาอย่างสวยงามครับได้ประตูที่ไข่แตกจากมาริอุสซูซ่าครับเลยทำให้ลำพูนวอริเออร์เฉือนชนะแพร่ไปสองประตูต่อหนึ่งครับแต่ที่สังเกตครับก็คือ เหล่าบรรดาแฟนบอลให้การสนับสนุนสโมสรลำพูนวอริเออร์เป็นอย่างดีครับถือว่าหนาตาพอสมควรครับกับการเปิดสนามทดสอบสนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมครับ ถือว่าสวยงามอยู่ครับ เป็นสนามแบบสเตเดียมสองฝั่งครับก็ถือว่า ฤดูกาลนี้ก็ต้องจับตาดูลำพูนวอริเออร์อีกทีมครับว่าจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับหากทุกท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจช่องนิรันดร์บอลไทยเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปหน้ามีอะไรมาฝากติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย